สวัสดีนะครับนักเรียน นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องดนตรี นะครับเครื่องดนตรีเนี่ยมีหลายอย่างเลยมีเยอะแยะมากมายที่เราเห็นเห็นแบ่งใหญ่ๆก็คือเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีสากล นะครับนักเรียนจะส่วนใหญ่นักเรียนเห็นแล้วแหละเคยเห็นหมดแล้วแต่บางคนน่ะไม่รู้จัก นะคือเห็นแล้วก็ยังตอบไม่ได้แต่วันนี้เราเรียนไปแล้วผ่านพ้นชั่วโมงนี้นักเรียนจะต้องตอบเครื่องดนตรีได้ นะครับตามที่เรียนในวันนี้ ครับอย่างเครื่องสมมติว่าเครื่องดนตรีไทยนักเรียนเคยเห็นไหมเครื่องดนตรีไทย อ่าเคยเห็นที่ไหนเครื่องดนตรีไทย ในทีวีก็มี ที่ไหนอีกครับ อ่าที่วัดเวลาเขามาเล่นนะมีลิเก มีอะไรลิเกวงลิเกก็จะมีอะไรบ้างครับ อ่ามีระนาดเอกมีนาฏมีฆ้อง นะครับในโรงเรียนเรามีไหมเครื่องดนตรีไทย ที่ไหนที่ไหน อ่าห้องดนตรีเคยเห็นพี่เขาเล่นบ้างไหม พี่เขาเล่นอะไร มีอะไรระนาด นาฏเอกนาฏทุ้มของอ่าอันนั้นเป็นเครื่องดนตรีไทยนะเครื่องดนตรีไทยเราจะเรียนหลัง หลังจากสัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะได้เรียนนะครับในเครื่องดนตรีไทย วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีสากลเพราะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องดนตรีสากล นี่ครูก็จะถามนักเรียนว่าเคยเห็นบ้างไหมเครื่องดนตรีสากล อ่าเคยเห็นจากตรงไหนเอ่ย อ่าในทีวีในทีวีส่วนใหญ่จะเป็นวงสตริงส่วนใหญ่เพราะพวกเรากำลังวัยรุ่นชอบดูใช่ไหมอ่าในทีวีตามวงมีอะไรบ้างในวงที่เขาเล่นกัน อ่าเปียโนกีตาร์ มีเบสอ่ามีกลองชุดใช่ไหมหลักๆเลยนักเรียนจะเห็นอยู่ตรงเนี้ย นะครับในในในทีวีเคยเห็นที่ไหนอีกไหม อ่าที่วัด แล้ววัดวัดของเราใช่ไหมอ่าเห็นตอนไหนเวลาที่เขา อ่ามีงานบวชงาน อ่าใช่ไหมต่างๆเห็นงานบวชนักเรียนก็จะเห็นเครื่องดนตรีตอนที่ส่วนใหญ่จะเห็นตอนตอนมีแห่นาค ใช่ไหมเพราะครูสังเกตว่าเวลาโรงเรียนเรามีแห่นาคเราชอบไปมุงดู เขาเวลาเขารับโบสถ์ เห็นเครื่องดนตรีมีเครื่องอะไร อ่าทรัมเป็ต ทรอมโบน อ่าแซกโซโฟนมีฉาบแล้วก็มี อ่ากลองใหญ่ ดีมากเลยแสดงว่านักเรียนสังเกตดีเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะคือพวกนี้เป็นเครื่องเป่าทั้งหมด ยกเว้นกลองกับฉาบ เป็นเครื่องประกอบจังหวะ นะครับนะเครื่องเป่าดีเลยวันนี้เราจะมาเราก็จะเรียนเรื่องที่ตรงกับที่นักเรียนเห็นที่วั เลย นะครับในเรื่องของเครื่องดนตรี วันนี้เราจะเรียนสองเรื่อง คือเครื่องดนตรีประเภทแรกคือประเภท อ่าเครื่องสาย นะครับกับเครื่องดนตรีประเภทที่สองคือประเภทเครื่องเป่า นะครับเครื่องเป่าที่เป็นเขาเรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้ นะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายแบ่งเป็น สองชนิดนักเรียนเปิดหนังสือนะครับในหน้าแปดสิบสองเพื่อดูประกอบไปด้วย นะครับวันนี้เราจะเรียนหน้าแปดสิบสองกับหน้าแปดสิบสาม หน้าแปดสิบสอง แปดสิบสามทุกคนดูเลยนะครับอ่าเราจะไล่ไปเลยหน้าแปดสิบสอง ข้อข้อที่หนึ่งเรื่องเครื่องสายใช่ไหม เครื่องสายประเภทแรกคือเครื่องสายประเภทอ่าดีดเขาดูจากแบ่งจากวิธีการเล่น เล่นโดยการดีด นะครับมองแล้วมันมีอยู่สี่ชนิดคือกีตาร์ แมนโดลินแบนโจ แล้วก็ฮาร์ป ตัวไหนที่เรียนเห็นบ่อยที่สุดเลย อ่ากีตาร์ผมก็อาจจะเล่นเป็นด้วยนะครับตัวไหนที่เห็นยากที่สุดครับฮาร์ป ฮาร์ปไม่ค่อยมีคนนิยมเล่น ตามบ้านไม่มีใครเล่นหรอกส่วนใหญ่จะเล่นอยู่ในวงซิมโฟนีออเคสตราเวลาเล่นเขาจะนั่งเล่นแล้วอย่างเงี้ย อ่าเล่น อย่างเงี้ยมองดูไกลๆเหมือนเซิ้งเหมือนกันนะแต่เขาจะใช้มือเกี่ยวเดี๋ยวนี้หาคนเล่นยากมากนะครับต่อไปประเภทที่สอง นะครับอ่าเครื่องสายที่เล่นโดยการสี นะครับมีในหนังสือเขามีทั้งหมดกี่ประเภทสี่ประเภท มีอะไรบ้างครับ ไวโอลิน วิโอลาเชลโล แล้วก็อ่าดับเบิลเบส ทุกตัวใช้สีหมดเลยมาเล่นใช้สียกเว้น ตัวสุดท้ายดับเบิลเบสใช้ดีดก็ได้ สีก็ได้ นะครับ ดับเบิลเบสมาเล่น ยืน ไวโอลินยืนวิโอลายืนยกเว้นเชลโลเราเล่นจะทำไมครับจะนั่ง นะมีเชลโลตัวเดียวที่นั่งแล้วก็สี คือเชลโลเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ระหว่างกลางๆมันจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่จะเล็กก็ไม่เล็กจะแบกไวโอลินก็เล่นไม่ได้จะยืนเล่นแบบ ดับเบิลเบสคนก็สูงอีกนั่นก็เลยนั่งเล่น เสียงเพราะเสียงหวานมากนะครับใช้เล่นในวงคลาสสิกหรือวง chamber music ทั่วไปนะครับเชลโล เป็นเครื่องที่เล่นยากที่สุดในขบวนของสี่คนนี้ คนเลยไม่ค่อยนิยมเล่นเล่นยากแล้วแพงด้วย นะครับอ่าเราผ่านไปต่อไปเรามาเรียนเรื่องที่สองคือเรื่อง เครื่องเป่าลมไม้นะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก woodwind ก็มีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือแบบที่ใช้เล่นโดยการเป่าผ่านท่อลมแต่ไม่มีลิ้น นะครับในหนังสือมีอยู่สามอย่างก็คือ พิคอเตอร์นะครับอ่า อ่าพิปิโคโลแล้วก็ฟลุต นะครับพิโกโลกับฟลุตจะคล้ายๆกันพิโกโลกับฟลุตนะครับนักเรียนสังเกตดูหน้าเหมือนกันเลยแหละ แต่ฟลุตจะตัวใหญ่กว่าพิโกโลจะตัวเล็กกว่าพิโกโลจะตัวประมาณแค่นี้นักเรียนประมาณคืบเดียว แต่ฟลุตจะยาวอย่างนี้ นะครับเวลาเป่าก็ใช้อย่างเงี้ยผิวเอาลมผ่านท่อลมไปครับการเป่าเหมือนกันเลยแต่พิโกโลจะเสียงสูงกว่าตัวเล็กกว่าเสียงสูงกว่า นะครับนิยมในวง พวก ดุริยางค์อะไรทั่วไปนะครับวงดนตรีสากลต่อไป เครื่องเป่า ลมไม้ประเภทที่สองคือเครื่องเป่าประเภทที่มี ลิ้นนะครับใช้ลมเป่าผ่านลิ้นไป นักเรียนลองดูเลยครับในนี้จะมีประมาณ ในหนังสือเขายกให้อ่าหกแต่จริงๆแล้วมันมี อีกเยอะแยะอีกมากมายนะครับ อันแรกก็คือ นะครับคลาริเนตบางคนก็เรียกปี่คลาริเนต อันที่สองคือแซกโซโฟนแซกโซโฟนเนี่ยก็ยังแบ่งอีกยังมีแซกอัลโต้แซกเทเนอร์โซปราโนแซก นะครับเยอะแยะอีกมากมายแบ่งหน้าตาเหมือนกัน แต่ตัวจะเล็กใหญ่ต่างกันถ้าโซปราโนโซปราโนจะตัวเล็กมากเสียงจะสูง นะครับแต่แซกที่คนนิยมเป่ามากที่สุดคืออัลโต้แซก นะครับอัลโต้แซกนะครับอ่าต่อไป อ้าวโอโบหรือปี่โอโบจะมีลิ้นนะครับ รู้สึกว่าจะเป่ายากที่สุดเลยในขบวนตรงนี้นะครับต่อไป English horn นะครับ ต่อไปบาซูนต่อไปก็คอนทราบาซูนบาซูนกับคอนทราบาซูนเป็นพี่น้องกัน อ่าคอนทราบาซูนจะเป็นพี่ใหญ่ เวลาเป่าโอ้ใช้ลมเยอะมากบาซูนนี่สังเกตดูเครื่องที่มีลิ้นมันจะมีท่อท่อยื่นออกมา เห็นไหม บาซูนก็จะมีท่อยื่นออกมา อ่าคล้ายๆระนาด ไอ้ที่เขาเป่าระนาดอะไรประมาณนี้นะนะ เวลาเป่าก็ เอาท่อเนี่ยสวมเข้าไปในปาก เครื่องดนตรีสองอย่างนี้เวลาเล่นเล่นต่างกัน นะครับเครื่องที่มีลิ้นจะเป่ายากกว่า แล้วการบำรุงรักษาก็จะยากกว่าด้วยเพราะว่ามันมีลิ้น นะครับถ้าลิ้นเสีย ครับลิ้นสึกหรอหรือ หรือเกิดอะไรก็ตามนะครับมันจะเป่าไม่ได้ เสียงจะไม่ออก หรือถ้ามันเสียนิดเดียวเสียงมันก็จะสั่นแล้วมันไม่เพราะ นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลเครื่องดนตรีในเรื่องของ อุปกรณ์ที่มีลิ้นเนี่ยลำบากต้องดูแลดีมากๆนะครับแต่ไอ้ที่ไม่มีลิ้นไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะลิ้นเป็นอุปกรณ์ที่ อ่อนแออ่อนแอที่สุด สำคัญที่สุด เน้นกันง่ายๆนะครับอ่ะ เราเรียนไปแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองนั่งศึกษาในหนังสือสักประมาณ สองสาม นาทีดูสองหน้านี้เลย นะครับพยายามจำให้ได้ว่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิด มีอะไรบ้างมีกี่ประเภทนะครับ แล้วเดี๋ยวครูอาจจะให้ทำ เป็นเป็นแบ่งกลุ่มอาจจะให้ทำงานเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีที่เราเรียนไปครูจะดูว่านักเรียนเนี่ย รู้เรื่องไหมเข้าใจไหมอะไรต่างๆนะครับอ่าให้นักเรียนศึกษาเลยนะครับหน้าแปดสิบสองหน้าแปดสิบสามให้เวลาแค่สองนาทีเท่านั้น ครับดูให้ได้ นักเรียนดูด้วยว่า เครื่องใช้ลิ้นหน้าตาเป็นยังไงอะไรต่างๆดูทั้งหมดเลยสี่ประเภทตรงนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวพอแบ่งกลุ่มปุ๊บครูจะให้นักเรียน แบ่งกลุ่มก็หันหน้ากันเข้าหากันเลย ครับง่ายๆ อ่าบางคนศึกษาเสร็จแล้วเนาะ มันก็ ลงมืออย่างขมักเขม้นเลยอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะอธิบายก่อนว่าเราจะ ทำยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยหันหน้าไปหาเพื่อนแบ่งกลุ่มกันนะครับครูจะมี แบ่งเป็นสีสีนะครับห้าสีก็จะแบ่งเป็นห้ากลุ่ม ตามที่เรามาวันนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งกันให้แบ่งกันนะตามใจของนักเรียนเลยนะครับเราแบ่งกันนะครับแต่ละสีจะมีเครื่องดนตรีอยู่สิบเจ็ดชนิด เพราะฉะนั้นพอได้ไปนักเรียน ก็ต้องแบ่งให้แยกให้ถูกเช่นครูบอกว่า ให้นักเรียนหาเครื่องดนตรีที่ ประเภทเครื่องเป่าลมไม้ที่มีลิ้น นักเรียนก็ต้องหาที่มีลิ้นทั้งหมด มาเลยนะครับหกชนิดหาให้ได้ มีโอโบเฟนทอนบาซูนใช่ไหมกีตาร์ไปได้ไหมไม่ได้เพราะกีตาร์ไม่ได้อยู่ในเครื่องดนตรีที่มีลิ้นใช่ไหมอ่า เข้าใจไหมเรียนเข้าใจไหมครับเออเข้าใจนะสมมติว่าครูบอกอ้าวหาเครื่องดนตรีที่มีเครื่องสายที่ดีดนักเรียนก็ต้องรู้ว่าเครื่องสายที่ดีดมีอะไรเมื่อกี้เราดูนี่จำได้แล้วมีกีตาร์ใช่ไหมมีเบนโจมีฮาร์ปใช่ไหมหาได้สี่อย่างจบยกมือเลยครูเดินเข้าไปตรวจนะครับ สีกลุ่มไหนเสร็จก่อนก็คือกลุ่มนั้นชนะ อ่าเข้าใจไหมครับเข้าใจนะเพราะเราเดี๋ยวเรานักเรียนไม่เข้าใจเล่นอะไรไม่สนุกเวลาเล่นนักเรียนตั้งใจด้วยแล้วนักเรียนก็จะเกิดความสนุกด้วยมีความรู้ด้วย ถูกไหมอ่า นะครับเดี๋ยวครูจะแบ่งนะครับ อ่า นักเรียนแบ่งกลุ่มเลยครับแบ่งง่ายๆหันหน้าไปหากันเลยก็ได้ อ่าหันหน้าไปหากันเออเอาง่ายๆนั่นแหละ แล้วหันหน้ากลับเก้าอี้เข้าหากันเลย อ่า กลับเก้าอี้เข้าหากัน นะอ่ามีโต๊ะไว้สักโต๊ะหนึ่งเพื่อว่าเพื่อเราจะแยกตัวนี้เวลาทำนะครับนักเรียนครับช่วยกันนะครับไม่ใช่ให้คนหนึ่งคนใดทำเลยช่วยกันคิดช่วยกันทำ แล้วใบไหนที่เรายังไม่ได้ใช้ตอนนั้นก็ เอาแอบไว้ก่อน นะครับ นะเอาเอาใบที่นั่นมา อ่ากลุ่มนี้ สอง สาม อ่า ครับ ครับเตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เข้าใจกฎกติกาแล้ว นักเรียนแบ่งเลยแบ่งกันคว่ำก่อนคว่ำคว่ำนักเรียนคว่ำครับ อ่าคว่ำแล้วก็คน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 อ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันง่ายไป ง่ายไปก็อาจจะให้ทำสัก สี่ห้ารอบเพื่อจะได้เช็คดูว่าเข้าใจไหมถ้านักเรียนเข้าใจนักเรียนจะทำได้รู้เครื่องดนตรีอะไร อ้าว ทักทะกันไว้ทักทะกันไว้นักเรียนต้องซื่อสัตย์ครับ อ่าซื่อสัตย์อ่าคนไว้คนอ่าคนด้วยนะครับคว่ำนะ พร้อมยังครับ อ่าพร้อมยัง พร้อมไหม อ่า พร้อมแล้วเฮ้หนึ่งครั้ง พร้อมแล้วที่จะทำนะครับอ่าอันดับแรกครูจะให้ทำ เครื่องดนตรี เครื่องสายที่ใช้สีครับเครื่องสายที่ใช้สี เครื่องสายที่ใช้สีใครเสร็จแล้วเฮเลยยกมือ อ่าอ่า อ่ามีกลุ่มนี้เสร็จเดี๋ยวกูเช็คก่อน วิโอลาดับเบิลเบสพิโกพิโกโลผิดครับพี่พิโกโลใช้ไม่ได้ พิโกโลไม่ได้อยู่ในนี้ อ่าอ่าอ่า เครื่องสายที่ใช้สีครับ อันอันไหนหล่นต้องเก็บอันไหนหล่นเก็บ อ่ากลุ่มนี้หนึ่งครั้งกลุ่มนี้หนึ่งครั้งดับเบิลเบสวิโอลาไวโอลิน วิโอลอนเชลโลอ้าวถูกต้องอ่าไหนกลุ่มนี้กลุ่มนี้ได้ที่หนึ่งแล้วอ้าว กลุ่มไหนมีแมนโดลินไม่ถูก แมนโดลินเป็นเครื่องดีด ฮะ ครับอ่า ไหนไหนดูสิครับ วิโอลาไวโอลินดับเบิลเบส วิโอลาวิโอลาอ้าถูกต้องอันนี้กลุ่มที่ส อง ที่สองอ้าวอ้าว ฮะ อะไรนะครับ นี่ไงเล่า
ไม่มี อันนี้
มันจะเขียนว่าวิโอลอนเชลโลนะครับดูนะครับ อ่านี่อะไรเนี่ย วิโอลอนเชลโลวิโอลอนอ้าว ที่สามหนึ่งสองสาม อ่านี่พร้อมกันเลยเหรอไหนครับขอเช็คหน่อยครับวิโอลอนเชลโลวิโอลาไวโอลินดับเบิลเบสถูกต้องอ่าเก็บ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  ไหน ไวโอลินดับเบิลเบสวิโอวิโอลาวิโอลอนเชลโลถูกต้องครับนะครับกลุ่มนี้นะสองกลุ่มนี้ใกล้เคียงกันให้เท่ากันอ่ะกลุ่มไหนที่หนึ่ง ที่สอง เอาครับที่สามอ้าวต่อไปเมื่อกี้เครื่องสายประเภทสีแล้วใช่ไหมต่อไป อ่าเครื่องลมไม้ประเภทมีลิ้น มีลิ้น มันมีหกอันนะครับ
โอ้โห
นักเรียนเอาไอ้พวก
นี่มีแค่สี่ ที่มีลิ้นมีแค่สี่ไซโลไซโล
มีหกอันนะครับมันมีหกอันมันมีหกอัน ไหนเปล่า อ้าวกลุ่มนี้ แซกโซโฟนโอโบบาซูนคลาริเนตอิงลิชฮอร์นคอนทราบาซูนถูกต้อง อ่ะกลุ่มนี้ก่อนเดี๋ยว อิงลิชฮอร์นโอโบแซกโซโฟน บาซูนคลาริเนต อันนี้ไม่ถูกมีอันนี้มา ผิดเลยอ่ะมาครับ คลาริเนตโอโบคอนทราบาซูน ถูกต้อง กลุ่มนี้ได้ที่สองอ่ะต่อไปหาที่สาม
ผมยกอะ
ไหนไหน มันหกอันนะครับพี่เรียนบาซูนอิงลิชฮอร์นคลาริเนตโอโบแซกโซโฟนคอนทราบาซูน ที่สาม ไหนครับไหนครับ อิงลิชฮอร์นแซกโซโฟนคลาริเนตโอโบบาซูนคอนทราบาซูนถูกต้อง อ้าวไหน กลุ่มนี้สุดท้ายยังเนี่ย โอ้โหของแชมป์แซกโซโฟนคลาริเนตอิงลิชฮอร์นคอนทราบาซูนบาซูนโอโบถูกต้อง อ่า ไหนกลุ่มไหนได้หนึ่งอันนี้ ที่หนึ่งอีกแล้วที่สองอ่าที่สาม ไหนคนไหน อ่าอันนี้ที่สามอันนี้ที่สี่อันนี้ที่ อ่าไม่เป็นไรเรามีห้ากลุ่มแล้วที่ห้าเราเยอะสุด เรียกเราเข้าใจนะอ่ะเดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วให้ทำอันสุดท้าย อันสุดท้าย เอา เครื่อง ลมไม้ที่ใช้การ เป่าเป่าผ่านช่องลมเป่าผ่านช่องลมอันนี้มีสามอันเองมีสามอันมีสามอันเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ อ่า ริคอร์เตอร์ฟุตพิโกโล ถูกอีกแล้วกลุ่มนี้ ได้ที่หนึ่งอีกแล้วเก่งจังเลยอ้าว ฟุตพิโกโลพิโกโลถูกต้อง ไหนเฮไหนเช็คก่อนเฮ พิโกโลฟุต ริคอร์เตอร์ถูกต้องที่สาม อ้าวขอดู พิโกโลฟุตริคอร์เตอร์ถูกครับที่สี่อ้าว ที่สี่กลุ่มนี้ที่ห้าอีกแล้ว อ่า อะไรครับฟุต คอร์เตอร์ พิโกโลนี่ไงครับทำไมไม่หยิบเล่าเนี่ยครับไม่เป็นไร อ่า อ่าเรียนเก็บรวบรวมเก็บรวบรวม นะครับแต่ละกลุ่มครับ พออาหารหน้ากลับมาแล้วเก็บรวบรวมตัวโน้นสิบเจ็ดแผ่นนะครับ อ่า เอามา หันหน้านักเรียนหันหน้ากลับมาเลย เป็นไง ได้เล่นแล้วสนุกสนานเล็กน้อย ได้ปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยครับ อ่า ได้ที่หนึ่งทั้งสามอย่างเลยอ่ะปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยครับ ได้ที่ห้าทั้งสามอย่างเลย อ่า อ่าครับฟังฟังฟัง ครับวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดนตรีสากลไปแล้วแค่สองประเภทเท่านั้นนะครับ นะครับคือประเภทเครื่องสายกับประเภทเครื่องลมไม้เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเครื่องว้าก นะที่ครูเรียกเครื่องทองเหลืองเครื่องเคาะจังหวะ แล้วก็เครื่องที่ ใช้การเล่นแบบดิ้นนิ้วเช่นพวกเปียโนคีย์บอร์ดอิเล็กโทน อะไรพวกนั้นนะครับคราวหน้าเราจะมาอีกวันนี้เรามีความรู้ พอสมควรเลยนะทีนี้อ้าว ถ้านักเรียนเห็นแตรวง เวลางานบวชสามารถเห็นเขาเดินสามารถบอกได้แล้วใช่ไหมว่าอะไรเป็นอะไร นะเออนักเรียนจะมีทีนี้นักเรียนก็จะดูสนุกแล้วสมัยก่อนนักเรียนเห็นก็รู้เขาเป่าเป่าไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ทีนี้ต้องรู้แล้ว นะแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็จะรู้มากขึ้นมากขึ้นพอเราเรียนเรื่องเครื่องดนตรีสากลจบทุกอย่างนี้นักเรียนจะรู้จักหมดเลย นะครับครูจะสอนให้รู้จักหมดเลยนักเรียนจำวันนี้ไว้นะครับว่าเราจำได้แค่ไหน นะครับแล้วเพราะอีกวันหลังจะมีเรียนเรื่องเครื่องดนตรีมันมีเป็นร้อยๆชนิด เยอะแยะมากมายนักเรียนจำวันนี้ไม่ได้ไปวันหน้าจะยิ่งงงงั้น วันนี้ จำวันนี้ให้ได้นะเย็นนี้อาจจะกลับไปฝึกไปท่องไปดูที่มันเป็นยังไงอาจจะเปิดดูทีวี แล้วก็จำให้ได้นะครับวงดนตรีเครื่องเป่าเนี่ยพวกวงทหารเรือทหารบก เกี่ยวนะเพราะจะเป่ากันเยอะ นะอ่าดูจะได้รู้จะได้จำนะครับอ่าวันนี้ครูก็ ครับจบการเรียนการสอนในเรื่องของ เรื่องดนตรีสากลนะครับสองประเภทนะครับคือเรื่องเครื่องสายกับเรื่อง เครื่องเป่าที่เป็นลมลมไม้หรือพิณ แต่นี่อย่าลืมนะครับเรียนว่าเครื่องสายมันยังมีเยอะนะ เครื่องเป่าที่เป็นลมไม้ก็มีเยอะแต่ในหนังสือก็ไม่ได้มาลงไว้เรียนก็ศึกษาไปเรื่อยนะครับให้สังเกตดู นะถ้ามีลิ้นเมื่อไหร่แล้วก็ นั่นแหละเป็นเครื่องลมไม้แน่นอนเลยแต่มันจะดูง่ายแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเครื่องเป่าที่เป็นเครื่องลมไม้ที่มันไม่มีลิ้นจะดูยากนิดนึง นะเราอาจจะไม่แน่ใจเอ๊ะมันมันเครื่องลมไม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ขอให้นักเรียนไปสังเกตจดจำตั้งใจนักเรียนก็จะเข้าใจในเรื่องของเครื่องดนตรีพอเรียนเข้าใจในเรื่องของเครื่องดนตรีแล้วมันก็ทำให้เราอยากเรียนดนตรีอยากเล่นดนตรีเป็น นะครับได้ไหมอ่าตรงนั้นอ่าวันนี้ครูก็แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมด กราบ